เอาน้ำมาลึกสิเอาว่ายสิหัดว่ายน้ำสิ
แม่แม่แม่ถ้าหนูขาสองขาขึ้นแล้วไปว่าหนูว่ายเราไปแล้วนะ ยังไม่ค่อยเก่งนะ
เออยังว่าย
ถอย
เนี่ยยืนตรงนี้แล้วก็พุ่งไปทางนู้น
ดูนะแม่ถอยสิ แม่นะ แม่ดูนะ แม่เอาขาขึ้นไหม
ดีดขาให้มันนานๆสิ
เราเอาขาขึ้นไหม
ทำไมไม่เห็นขึ้นเลยตรงนี้เนี่ย
ถอย
แต่ว่ายแบบพี่บีมอ่ะ ดีดขาไว้เยอะๆ เนี่ยมายืนตรงนี้ลูกแล้วก็พุ่งตัวลงไปมันจะได้ไปไกล
ช่องไปใช่ไหม
เออมันจะได้ไกลเนี่ยยืนตรงบันไดนั่นแหละนั่นแหละ บันไดนั้นพอเออแล้วพุ่งไปเออพุ่ง เออแล้วก็เออนั่นแหละ นี่แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ แล้วก็ยืนยืนขอบข้างบนก็ได้
ว้าวว่ายน้ำ โอ้แม่หนู ว่ายว่ายว่าย แม่หนูนะ แม่หนูหนูจมน้ำขึ้นบันไดได้ดูนะถ้าแม่เห็นหลังหนูแม่ก็ หลัง เรื่องเจ็บเจ็บเรื่องน้อยหน่อย
เออพุ่งไปเลย
พุ่งไปเลยนะแล้วมันจะว่ายน้ำได้ไปก่อน แม่ดู แม่ดู นะแม่เห็นฟองน้ำนะ
พุ่งแบบพี่บีมอ่ะพุ่งไปอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าย เนี่ยแบบพี่บีมอ่ะเออ
แม่อยู่แล้ว
แล้วก็ทำเงี้ยแล้วก็ดีดขา
แม่รู้สึกนะ แม่เห็นหนูเอาขาขึ้นไหม